สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำโปรแกรมท่องคำศัพท์นะครับ โดยใช้ Array นะครับ ในโปรแกรม makecode microbit นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมา ให้ไปที่ variable นะครับ คลิก make a variable นะครับ เพื่อสร้างตัวแปร ตั้งชื่อตัวแปรว่า word นะครับ ที่แปลว่าคำศัพท์ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับ จะได้ตัวแปรมาแบบนี้นะครับ ต่อมาไปที่ input นะครับ นำ on button นะครับ มาวาง on button A ไปที่ variable นะครับ เราจะทำการ set ตัวแปรนะครับ set word นะครับ มาวาง ต่อมาไปที่ array นะครับ ที่เราวางไว้ นำ get value at นะครับ ก็คือนำค่ามาวางไว้ที่ 0 แบบนี้นะครับ ต่อมาไปที่ math นะครับ นำการสุ่มนะครับ ก็คือ pick random นะครับ0ถึง10นะครับ มาวาง แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ไปที่ math อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปนำ0ลบ0นะครับ มาวางแทนที่10นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ array นะครับ ไปนำ range of array นะครับ มาวางแทนที่0เนี่ยนะครับ นี่นะครับ range of array วางตรงนี้นะครับ0ตัวหลังเปลี่ยนเป็น1นะครับ จะทำให้ทำการลบค่าทีละ1นะครับ เพื่อสุ่มแบบนี้นะครับ ต่อมาไปที่ input นะครับ นำ on button มาวางนะครับ เราเมื่อสุ่มเสร็จแล้วเราจะให้โชว์นะครับ โดยกดปุ่ม B เปลี่ยนเป็น B นะครับ ไปที่ basic นะครับ เราต้องโชว์เป็นข้อความนะครับ ก็คือโชว์ string แต่ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนจาก hello นะครับ เป็นตัวแปรชื่อว่า word นะครับ ไปที่ variable นำตัวแปรชื่อว่า word นะครับมาวางต่อมาไปที่ basic นะครับ นำ on start มาวางครับ เพื่อทำชุดของคำศัพท์นะครับ ให้ไปที่ array นะครับ หลังจากนั้น ไปเลือก set เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวแปรชื่อว่า list นะครับ ทีนี้เราจะพิมพ์คำศัพท์นะครับ จะมาทดลองนะครับ เช่น ant a ant มดนะครับ b i r d b bird นกนะครับ c C cat แมว อันนี้เราต้องการเพิ่มคำศัพท์ก็กดเครื่องหมายบวกไปนะครับ D O G D dog สุนัข นี่นะครับ เพิ่มบวกนะครับ E นะครับ elephant นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองทดสอบนะครับ โดยกดปุ่ม A หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อสุ่มดังนั้นกดปุ่ม B นะครับ โชว์คำว่า ant นะครับ ต่อมาผมกด A อีกหนึ่งครั้งนะครับ กดปุ่ม B โชว์ elephant นะครับ คือจะสุ่มไปนะครับ ไม่ได้เรียง ลองกดปุ่ม A หนึ่งครั้งนะครับ กดปุ่ม B โชว์คำว่า cat นะครับ ดังนั้นก็มาทำการเซฟนะครับ โดยตั้งชื่อว่า แบบนี้นะครับ แล้วกดรูปแผ่นดิสนะครับ ก็ขอจบเป็นเท่านี้ครับ